สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องสิพามาเบิงพี่น้องค่ะอีนางกับพ่อใหญ่ไปเอาถุงซุ่มมา <laughs> ไปเอาถุงซุ่มมาจากข้างนอกพี่น้องเบิงเบิงเอาเด้อว่าได้คุ้มหรือว่าบ่คุ้มถุงซุ่มถุงหนึ่งอ่ะมันราคาสามสิบเก้าโคนเขาจะเอาของลดของที่เขาจัดลดราคาแล้วยังขายยังขาย <coughs> โอ้ขอโทษขออภัยยังขายบ่ได้แล้วเอามาจัดลดลดราคาพี่น้องเบิ่งเด้อเนี่ยสามสิบเก้าโคนได้อีหยังแหน่เบิ่งเนี่ยมันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อนี้ไปได้มาจากอ่าเมืองดาแลเนาะค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่เมืองดาแลเห็นบ่ ของนี่ยังแช่ตู้ยังแช่ตู้เย็นได้อีกเป็นอาทิตย์เด้เบิ่งนี่สตรอเบอรี่ค่ะ ยังดีๆอยู่เลยเด้พี่น้องค่ะสามสิบเก้าโคนคุ้มบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ <laughs> เลิศซะแม่นแต่นเลย อันนี้วันหมดอายุมันวันที่ยี่สิบแปดมื้อนี้เพึ่งเพึ่งวันที่ยี่สิบหกนึงพี่น้องเขาเอามาจัดลดราคานี่เห็นบ่
Den här som
เลิศซะแม่นแต่นเลยโอ้ยได้กับดอยฮอดกาแฟพี่นะ สามสิบเก้าโคนพี่น้องเบิ่งเด้อ ถุงซุ่มอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ <laughs> เบิ่งสตรอเบอรี่ที่ได้มาถั่วบ่มีหน่วยเน่าเลยเด้พี่น้องนี่เห็นบ่ สามสิบเก้าโคนพี่น้องว่าคุ้มบ่เอา อืมบ่มีหน่วยเน่าเลยเนี่ยกล่องหนึงเนี่ยกล่องหนึงจะอยู่ที่หาสิบเก้าโคนเด้คันว่าซื้อ ซื้อราคาเต็ม
Har du koffie?
มื้อนี้ได้คุ้มมากพี่น้องได้โคตรคุ้มเลย ถุงซุ่ม ถุงซุ่มนอร์เวย์ ผู้ใดผู้ใดเคยซื้อถุงซุ่มคืออีนางเด้งบ่บ่แม่นว่ามีแต่อีนางกับพ่อใหญ่เด้ที่ว่าไปเอาถุงซุ่มไปซื้อถุงซุ่ม ฝรั่งคนอื่นเขาก็ไปซื้อคือกัน ไปเอาถุงซุ่มคือกันเนาะค่ะ มันประหยัดพี่น้องประหยัดคัก มันบ่ได้มีทุกซุมื้อเด้ค่ะถุงซุ่มนอกจากว่ามื้อใดที่ว่าของที่เขาเอามาลดราคาแล้วมันเหลือมันเหลือหลายนะ มันเหลือหลายแบบว่าของลดราคาแล้วเขายังขายยังบ่ได้เนาะค่ะเนาะสตรอเบอรี่นี่ยังดีอยู่เลยพี่น้องแซ่บพร้อม เลิศ